มีเรื่องอะไรที่อยากพูดคุยหรือสอบถามไหมครับ
แนวทางเพื่อนบ้านหวยลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลข สาม ตัวเด่น สอง ตัวเด่นและเลขวิ่งรูด
ได้เลยครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลข สาม ตัวเด่นที่น่าสนใจคือ ห้า หก แปด ส่วนเลข สอง ตัวเด่นที่น่าจับตามองคือ ห้า แปด และเลขวิ่งรูดที่น่าลองคือ แปด ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ห้า หก แปด ห้า แปด รูด แปด ถูกต้องไหมครับ เอ ไอ กล้อง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ หก แปด ห้า แปด และรูด แปด ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมยังไม่ได้เขียนเลย ยังไม่มีปากกา ผมเชื่อว่าหลายท่านหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้ โดยเฉพาะแม่แม่ป้าป้ายังหาดินสอยังไม่เจอ ดินสอเขียนคิ้ว คุณแม่คุณป้าทั้งหลายพร้อมหรือยัง มาเร็วรีบจดหน่อย เอาใหม่ครับ ขอทวนอีกรอบหนึ่งนะ เอ ไอ กล้อง
ได้เลยครับ แนวทางหวยลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลข สาม ตัวเด่นคือ หก แปด เลข สอง ตัวเด่นคือ ห้า แปด และเลขวิ่งรูดคือ แปด ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
อ่าทีนี้เราอยากได้ตัวรองครับ สามตัวรอง สองตัวรองและเลขวิ่งตัวรองครับ
ไหนเลยครับสำหรับตัวรองเลข สาม ตัวรองคือ สี่ เจ็ด เก้า เลข สอง ตัวรองคือ สี่ เจ็ด และเลขวิ่งตัวรองคือ เจ็ด ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
แม่ถ้าสองตัวรองก็คือ สี่ เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด และก็เลขวิ่งรองคือเลขเจ็ด ถูกต้องไหมครับ เอ ไอ กล้องรูปหล่อครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ เลข สาม ตัวรองคือ สี่ เจ็ด เก้า เลข สอง ตัวรองคือ สี่ เจ็ด และเลขวิ่งตัวรองคือ เจ็ด ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลทั้งเลขตัวตัวเด่นและตัวรองมีบางท่านบางคนอาจอยากได้เลขสี่ตัวเนี่ยขอสี่ตัวได้ไหมครับเลขสี่ตัวเลยของหวยลาวเพื่อนบ้านงวดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ได้เลยครับสำหรับเลข สี่ ตัวที่น่าสนใจในงวดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ สี่ เจ็ด แปด เก้า ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
สี่ เจ็ด แปด เก้า
ใช่ครับ
สี่ เจ็ด แปดเก้า
ใช่ ใช่ครับ เลข สี่ ตัวคือ สี่ เจ็ด แปด เก้า ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
สิบ เจ็ด แปด เก้า เนี่ยมาจากตัวเลขรองหรือเปล่าครับ สี่ เจ็ด แล้วเอาเลขเด่นของวิ่งนะครับมาใส่แล้วก็เอาเลขเก้าไปเสริมสลับตำแหน่งกันถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ เลข สี่ เจ็ด แปด เก้า มาจากการผสมตัวเลขรอง และเลขเด่นวิ่ง โดยเพิ่มเลข เก้า เข้าไปเพื่อสลับตำแหน่งกันครับ ขอให้โชคดีนะครับ
อ๋อ ถ้าเราจะเอาแบบตรงๆแบบ สี่ เจ็ด เก้า แปด อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมถ้าเป็นเลขสี่ตัว
ได้ครับ ถ้าต้องการใช้เลข สี่ ตัวแบบตรงๆ ก็สามารถใช้ สี่ เจ็ด เก้า แปด ได้เลยครับ ขอให้โชคดีนะครับ
อืมอ่าโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวอ่านดูคอมเมนต์ก่อนเสียดายวันจันทร์นะว่าได้อ่าวันจันทร์แล้วแต่ดวงนะบางคนก็ไม่ได้วันจันทร์ไงดูเฉยๆแต่ไม่มีงบ <laughs> เออเนาะโอเคครับนะประมาณนี้นะครับเอาแคปเด้อแคปด้วยเด้อแคปด้วยแคปด้วย เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ในงวดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เด่น สาม ตัว ห้า หก แปด สอง ตัว ห้า แปด ตัววิ่งคือเลข แปด ในส่วนของตัวรองครับ สี่ เจ็ด เก้า สอง ตัวรองคือ สี่ เจ็ด แล้วก็เลขวิ่ง เจ็ด ในส่วนของเลข สี่ ตัวนะครับ เลข สี่ ตัวเนี่ยยังใช้ตัวรองผสมกับเลขเด่นวิ่งเด่นนะครับ มาผสมกันก็คือ สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า อันนี้เลขเพื่อนบ้านนะครับ แคปหรือยังครับ อันนี้ขอให้มาปังๆก็แล้วกันนะ อันนี้เป็นแนวทางเด้อ ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่านะ เลิกได้เลย เลิกได้เลิกนะ เออ ถ้าเลิกไม่ได้ก็เล่นเบาๆหน่อยนะ เพราะงวดที่แล้วเนี่ยเข้าสามตัวตรงนะ